มันเป็นป่าน
ไร
ข้างบนจะเป็นกาแฟนะครับผมข้างล่างจะเป็นบักคายข้าวครับผม
โอ้บ้าจริงน่ะ
มาคายข้าว This is มาคายข้าว
ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
กินค่ะกินบานพี่น้อง
ไม่เดี๋ยวให้คาเมลลอง test ก่อน ถ้าเป็นยาพิษฉันจะไม่กิน <laughs>
วาย สิบ่ตายค่าทีบอก ตื่นขึ้นมาเลย กินกาแฟแล้วมันตื่น
ฉันละตื่นยุบบัดหนึ่งตอนเธอเสดิร์ดนะ
วันนี้
ชาเขียวหนึ่ง อเมริกาโน่ มี
มันมีกาแฟส้มไหมมีอยู่ใช่ไหมโอเค
มีส้มมีมะพร้าว
เอาอเมริกาโน่ส้ม
อเมริกาโน่ขิงอ้าวมีขิงด้วย
สั่งแล้วครับ
ส้ม
อเมริกาโน่ส้ม
สองเอาสามแก้วก็ได้ค่ะ ปั่นค่ะ เฮ้
สั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเบิ้งอีหยังเบิ้งอีหยังเบิ้งอีหยังฮะอีหยังโอ้เบิ้งอีหยัง
คุณบังยังวะ
ฮะอย่าไปจับทำไมโอ้โอ้ยสิไปซ้ายพูดดิสไลเดอร์เออโอ้ไปขับไปว่าได้เสียเงินขับไปแม่นี่มาล่ะขึ้นสิขึ้นไปจ้ามามามา
เอล coffee ของคุณได้แล้วน่ะ
โอ้จริงเหรอ ว้าว
ไปดูซิว่าคุณสั่งอะไรมาบ้าง
โอ้เด็กเสิร์ฟหน้าคุ้นๆนะ
นายเด็กเสิร์ฟเข้าไปรี่ทำไม ออกมาสิ
เด็กเสิร์ฟหน้าคุ้นๆ
โอ้ นั่นไงเด็กเสิร์ฟน่ะบ้าจริงเขาเอาเครื่องดื่มมาแล้ว
เครื่องดื่มมาแล้วครับผม
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
ลูกค้าสั่งอะไรครับผมอันนี้จะเป็น
สั่งหมดนี่แหละค่ะ
บักเล็บแมวปั่นนะครับตัวนี้นะ
โอเคค่ะฉันนึกว่า
บักเล็บแมวยังไม่สุก
อันนี้
ฉันนึกว่าน้ำผักปัง
อันนี้บักพีพวนปั่นครับผม
ที่บวนปันมา
โอ้ my god แล้วนี่อะไรมันแยกชั้นด้วยนะ
จ้า ทำไมทำไมมันไม่มีหลอดเลยเด็กเสิร์ฟ
มันจะเป็นอเมริกาโน่ครับมีหลอดที่จะครับ
โอ้
โอ้ย
เด็กเสิร์ฟบ่มีหลอด
เอาครับมาแล้วครับผม
อ๋อหลอดก็มาอยู่นะคะ
ไหนลองซิมเบิ่งสิคะ
อันนี้ครับ
วันนี้มันเป็นป่าน
ว่ามันเป็นอย่างไร
ข้างบนจะเป็นกาแฟนะครับผมข้างล่างจะเป็นบักคายข้าวครับผม
โอ้บ้าจริงน่ะ
มาคายข้าว This is มาคายข้าว
ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
กินค่ะกินบานพี่น้อง
ไม่เดี๋ยวให้คาเมลลอง test ก่อนถ้าเป็นยาพิษจะจะไม่กิน <laughs>
วาย สิบ่ตายค่าทีบ่
อ๋อ เราต้องคนก่อนนะคะ รีวิวซิ
อุ้ย
อุ๊ย
ตื่นขึ้นมาเลย
<laughs>
กินกาแฟแล้วมันตื่น
ฉันละตื่นยุบบัดหนึ่งตอนเธอเสดิร์ดนะ <laughs>
เนาะ โอ้ย ก็ไปไปดูนี่ไปทางไหนนี่กังหันไงไงหอบ ว้าวเราไม่เคยเข้ามาเรามาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยเข้ามา
ข้างในมันจะมีสระน้ำใหญ่มากเลย
นี่สนาม
เป็นสระน้ำแล้วก็มีกังหัน กังหันน้ำใหญ่ แล้วก็มีร้านกาแฟข้างในอีกอันนึง เพราะ ระวังนะมันร้อนนะลูก
ต้นตาที่หอมจะแบบคืออยากเข้าเลย
หอม ย่างไปย่างมากกับจีหิวข้าวแล้ว <coughs> นู่นนู่นต้องไปดู
นี่นี่
นี่เลี้ยวเลี้ยวขวาไปนู่นครับผม เลี้ยวขวา บรรยากาศดีข้างใน
นู่นพี่ทีม มีกอไผ่ค่ะ
<laughs> โอ้ค่ะ อันนี้ก็บอกพร้าวค่ะ
ย่างไปย่างมากมีเขาด้วย ร้านกาแฟวันร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟอีก
ดี
ปลาเยอะมากเห็นไหม
เก่งตังอย่างง่ายพอดีอยู่
อันนี้ของประมาณสักปีแล้วเนี่ย ปีละมั้งเนาะ
เห็นบ้านบอลไหมดึง
อืม
ฟัง ปีห้าปีแล้วอาหารมันเห็นบ่นี่พวกของเราอยู่บ้าน เฮ็ดบริเวณแบบ ขี่มันขี่มันอาหารมัน
เต่า เต่า ใช่ลูกข้างในนู่นน่ะ
สวนดอกมาการเรส อ๋อมีสวนดอกมาการเรส
เต่าซูคาต้า เราก็จะเดินเข้าไปลึก
ไป กับปลา
ๆนาง
ไปบานเนี่ยเรียน
ไป ถึงแลนถึงเดาไปโลดเอา
นะอ่ะเก้าอ่ะ
ไป เอาเฮ็ดจังไหนเอาโอ้โอ้โอ้ <laughs> ใช้เห็นไหมมึง
เก้าเด้า มันควรเป็น
โอ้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 ยเนาะ
หันหน้ามา
หันหน้ามา เออ เออเออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออโอ้
เฮ้ย เออ นี่นี่ยันว่ามีหมองหนัง อุ้ยพี่นอนนั่งนั่งเลย
อืม
ต้องหันหน้ามาเม โอ้ดีว่ะ
อาหารน้ำ
ได้คุยค่อยเขามาทีเลย
ว่า
หัว ก็เป็นกังหันหน้ามาเม นี่ครับบางหันเป็นกังหัน
มีหอดรถโบราณเลย
เอา
รถใหม่ ของโบราณอยู่ฝั่งนู้นข้างในนั่นแหละ
หัวมันเลย
อืม
หัวมันเสียไป
อืม เฮ็ดแบบนี้เนาะ พอให้เจ้าของรับธรรมศาสตร์ไหม มีสวนมะกะเล็ดพร้อมบ่ ยังคือมะกะเล็ด <laughs> ดอกมะกะเล็ด
ดอกมา ไปทางไหนสูไปน้ำมันไหน
น้องไฟ อันนี้รถ ของโบราณ
เครื่องบิน
เครื่องบินก็มีเครื่องบินไม้
เครื่องบินแบบของกระดาษ คือพอเพียง
รถจักรยาน
เพียงกัน
แบบเดียวกัน ห่วยมันจะคล้อง
มาดี
อืม เห็นไหม
นี่ว่าเนี่ยคือน้ำหนาวแบบนี้เลย น้ำหนาวมันเข้าด้วย เอาเอาเอาอันเอาไปพ่อมาขุดเลยล่ะ แม่ ข้างในมันเลยจะนี่
เนาะ
อุ้ยยัง
ต้องทำ
กลับ บ้านกันค่ะทุกคน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว Go home
นี่ ยังนี่นะ โกโก้ไหม
มาโกโก้
โกโก้เขาเขียนไหมอ่ะ
โอ้เป็นหน่วยจังซี่บ่
โกโก้เออ
โอ้มีหังนกแบบบ่ทันสกัดพร้อมเนี่ย โอ้ <laughs>
ไปค่ะกลับบ้าน เอาลูกไปจ้า
มาได้แล้วจ้า ของเรียนเยอะแล้วนะ
อยู่สายของเล่นน้องอยู่สายปืนฉีดน้ำ
เพื่อนเรียนแล้วเพื่อนเอาไว้ใช้
ออเดอร์
เอาบ่มีเด้พ่อก็บ่ได้ถือมาเด้น่ะ
อยู่หันละอยู่น้ำมันไปละค่ะบ๊ายบาย
บายบาย go to อุบลราชธานี